พระเจ้าสถิตกับท่าน และสถิตกับท่านด้วย บทอ่านจากพระวรสารตามคำบอกเล่าของนักบุญมาระโก ขอถวายแด่พระองค์พระเจ้าข้า เวลานั้น พระเยซูเจ้าเสด็จออกจากที่นั่นกลับไปยังถิ่นกำเนิดของพระองค์ บรรดาศิษย์ติดตามไปด้วย ครั้นถึงวันสับบาโต พระองค์ทรงเริ่มสั่งสอนในศาลาธรรม ผู้ฟังมากมายต่างประหลาดใจ และพูดว่า เขาเอาเรื่องทั้งหมดนี้มาจากไหน ปรีชาญาณที่เขาได้รับมานี้คืออะไร อะไรคืออัศจรรย์ที่สำเร็จด้วยมือของเขา คนนี้เป็นช่างไม้ ลูกนางมารี เป็นพี่น้องของยากอบ โยเสฟ ยูดาห์ และซีโมนไม่ใช่หรือ พี่สาว น้องสาวของเขาก็อยู่ที่นี่กับพวกเรามิใช่หรือ คนเหล่านั้นรู้สึกสะดุดใจและไม่ยอมรับพระองค์ พระเยซูเจ้าตรัสแก่เขาว่า ประ ถูกเหยียดหยามนอกจากในถิ่นกำเนิด ท่ามกลางวงญาติ และในบ้านของตน พระองค์ทรงทำอัศจรรย์ที่นั่นไม่ได้ นอกจากทรงปกพระหัตถ์รักษาผู้เจ็บป่วยบางคน ให้หายจากโรคภัย พระองค์ทรงแปลกพระทัยที่เขาเหล่านั้นไม่มีความเชื่อ พระวาจาของพระเจ้า ขอพระคริสตเจ้าทรงพระเจริญเทอญ